สวัสดีครับ นี่จะเอาราหู ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองมา ให้ชมกันนะครับแบ่งปันให้ชม ก็ตอนนี้จัด จัดราหูไปแล้วนะครับ แล้วก็ หลักฐานต่างๆพยัญ ที่เป็นลายมือของหลวงพ่อน้อยและหลวงพ่อปิ่นนะครับ นี่ก็พยัญเพิ่งได้มาใหม่ นะฮะก็จะเป็นรูปราหู แล้วก็จะมีลายมือ นะฮะ นี่ก็จะเป็นหลักฐาน เทียบลายมือ นะครับ นี่นะฮะจะมีลายมือ ลายมือหลวงพ่อปิ่นลายมือหลวงพ่อน้อย สองลูกหลังก็เป็นกะลาตาเดียวแกะทั้งลูกเลยนะครับ ว้าว นะฮะแกะทั้งลูกเลย ลูกนี้เพิ่งได้มาใหม่ลูกใหญ่เลย นะครับมีลายมืออยู่ด้วย เป็นจานของหลวง พ่อน้อย นะครับ เหมือนกันนะฮะมีจานด้วยมีลายมือ ก็เป็นของหลวงพ่อน้อยเหมือนกัน นี่วันนี้เป็นไร อ่ะเดี๋ยวก็จะให้ดูนี่เลยครับพุทธศิลป์ ยุคปลาย นะครับเป็นพุทธศิลป์ที่ มีความสวยงดงามที่สุดรายละเอียดจะเยอะมาก อ่าผมบอกได้เลยนะครับยุคปลายนี้เป็นยุคที่สวยที่สุด ไม่เหมือนกับยุคต้นนะครับ ยุคต้นนี่เป็นอะไรที่แบบได้ว่า มันเป็นช่วงแรกนะฮะพุทธศิลป์ก็ยังไม่มีความแน่นอนก็แล้วแต่ ช่างที่จะแกะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นะฮะแต่ยุคต้นจะเป็นจะเป็นการใช้กะลาเก่าแล้วจะมีความใหญ่ขึ้น เนี่ยนะฮะอย่างเนี้ยขวามือผมเนี่ยเป็นพุทธศิลป์ยุคต้นนะครับ นะฮะ มีความเก่า มาก เนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมฮะ ด้านข้างยังแตกลานแห้งแกกเลยเนี่ย นะครับ บอกถึงความเก่านะครับแล้วนี่ก็เป็นจานลายมือของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับ ยุคต้นนะฮะ ส่วนยุคปลายนี่นะครับ งานก็จะมีความละเอียดขึ้น เพราะว่าแกะกันมาช่วงถึง สามสิบ ปีฮะโดยประมาณนะฮะช่างแกะ ก็ มีประสบการณ์มีอายุงานมากขึ้นก็จะมี ความสวยเรียกว่าสวยละเอียดคลาสสิกเลยนะครับดูนะฮะเส้นสายรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นลายเอ่อเทพพนม นะฮะหน้าเทพอ่ะ นะครับผม สวยสวยมากเลยครับบอกตรงนะดูเส้นสายรายละเอียดดูเกล็ดพญานาคเลยครับเห็นไหมครับดูมิติ นะฮะแล้วเอามาให้ชมอ่าเราเราลองมาดูกัน นี่ครับเห็นไหมฮะ เส้นสายรายละเอียดสวยมาก นะครับแกะได้งามมากนะฮะ ดูเกล็ดพญานาคเลยฮะเหมือนจริงเลยอะนะครับ สวยครับเห็นไหมกระดาษนี่ต้องแห้งเก่าสนิทนี่ขนาดยุคปลายก็ยังแห้งเลยนะฮะ ไม่มีความมันวาวยุคปลายนี้ก็จะเริ่มมีเอ่อเอาสว่านมือนะเป็นสว่านมือก็มาเริ่มใช้เจาะกัน แต่ช่วงยุคต้นยุคกลางก็จะเป็นการใช้มีดคว้านเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยก็ใช้มีดคว้านกันไป แต่ยุคปลายนี้มีสว่านมือละ เป็นสว่านมือที่ใช้ ใช้มืออะฉลุกดลงไปเฉยๆความเร็วรอบมันก็จะไม่แรงมากไม่เหมือนสว่านไฟฟ้า ซึ่งมารุ่นหลังๆนี่ใช้สว่านไฟฟ้าทำออกมาขายกันเยอะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจานลายมือ นิยมเลยนะของยุคปลาย ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยจานกันเยอะนะครับ อ่า นี่นะฮะเป็นจานลายมือกลมแป้นนะครับ ก็เอามาเทียบให้ดูนะฮะ เอาพยานนี้แล้วกัน ก็จะเป็นลายมือ <coughs> ลูกศิษย์ของท่านนะฮะศิษย์เอก นี่ นี่นะ นี่นะ ฮะ เห็นไหมเอ่ย บางทีมันก็จะมองดูยาก นี่นะครับ ดูเพลินๆแล้วกันนะเป็นลายมือเดียวกัน กลมแป้นนะครับ วันนี้มันจะออกสีเดียวกันมันก็เลยดูยากหน่อย แต่ถ้าอันเนี้ย <coughs> มันจะดูง่าย ก็จะเป็นพุทธศิลป์นิยมนะครับ แล้วก็เป็นการเลี่ยมกรอบโบราณเนี่ยดูง่ายเลย เพราะมันเห็นชัดเรื่องลายมือ นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยลายมือเดียวกันเลย มัน อ้าว ไม้ชี้ไปไหนเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่ หาไม้ชี้ก่อน เจอแล้ว นี่ครับ เห็นไหมฮะเนี่ย เป็นลายมือเดียวกันเลย เออ เนี่ย ดูอย่างเงี้ย ง่ายๆเลย ชัดเจนเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย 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 ผมก็จะเน้นให้ดูนะ ตัวลาลา เนี่ย ลาลา มะ มะ ลา ลา มะ มะ นะครับ เป็นลายมือเดียวกันเลยนะครับ ดูรวมๆ นะฮะ เป็นอักขระกลมแป้น ตะ ตัง นี่ไง ตะ ตัง เนี่ย กลมๆสามเหลี่ยม แล้วก็มา มะ มะ นี่นะฮะ เป็นลายมือเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลักฐานมีอย่างนี้สบายเลยครับ นะฮะ เก็บได้อย่างสบายใจ แล้วก็นี่เป็นการเลี่ยมกรอบโบราณนะครับ เลี่ยมกรอบโบราณหายากนะฮะ นี่เป็นเงินนะครับ เงินสมัยก่อนนะ เป็นเงินโบราณนะครับ สีจะออกประมาณนี้นะครับ ไม่ออกดำเลยนะฮะ เนี่ยจะเป็นเทาดำนะครับ สวยๆนะครับ อ่ะ เราก็จะมาส่องให้ดู นะฮะ เห็นไหมครับ กะลาต้องแห้ง แห้งต้องแห้งสนิท พุทธศิลป์เมฆม้วนนะครับ เป็นพุทธศิลป์นิยม นะครับ นี่เป็นงานเชื่อมนะฮะ งานโบราณสมัยก่อนนะครับ เนี่ย แกะสลักนะ อันนี้ก็จะเป็นออกไซด์นะครับ มีออกไซด์ของเงินติดมาด้วยนะฮะ แร่แฝงเป็นแร่แฝง เพราะว่าเงินเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินบริสุทธิ์นะฮะ มันยังไม่ได้แยกสกัดออกมา มันก็จะมีแร่แฝงปนเข้ามานี่ฮะ เนี่ย ออกไซด์ที่เป็นทองแดงเนี่ยนะฮะ แฝงเข้ามาก็อาจจะมีตะกั่วแฝงเข้ามา อาจจะมี สังกะสีแฝงเข้ามาปนเข้ามาเนาะ เออ เนี่ย นะครับสวยๆนะฮะแล้วมันทำให้เลยดูง่ายนะครับ นี่นะอย่างที่ผมบอกนะฮะงานเชื่อมสมัยก่อนเชื่อมโบราณเขาจะเชื่อมรอบเลยนะรอบขอบเลย จะเห็นนะฮะทุกองค์นะที่มีเลี่ยมกรอบโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อมรอบกรอบเนี่ยทางเล็บซ้ายมือเห็นไหมรอยแนวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเชื่อมรอบกรอบแล้วเขาแต่งเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นเส้นเลยเนี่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 ยเชื่อมรอบ ตรงนี้ก็จะเชื่อมรอบนะห่วงอันนี้มาทำต่างหากอันนี้ก็จะเห็นเอ่อ สนิมหยกเกิดขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สนิมหยกนี่จะเกิดขึ้นได้มันก็จะมีแร่ ทองเหลืองทองแดงปนเข้ามานะครับ ใช้เวลานานมากนะกว่าจะเกิดอ่ะทีนี้เราก็จะไปดู พุทธศิลป์เดียวกันนะแต่แบบ แต่แบบ เปลือยเออ นี่ เห็นไหมครับ เมฆม้วนเหมือนกันนะฮะ เออแต่เนี้ยแบบเปลือย ไม่เลี่ยม ไม่เลี่ยมโบราณ นี่นะฮะ จานลายมือเหมือนกัน เมื่อกี้องค์ขวามือผมเทียบกับพยัญแล้วนะเออทีนี้เราก็มาดูเนี่ยเห็นไหมครับเป็นจานลายมือเดียวกัน เนี่ย เทียบไปเห็นได้ชัดๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเก็บสะสมกันแล้วนะลายมืออย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูความเก่า นะ ความเก่าความแห้ง นะฮะ กะลานี้ต้องแห้งนะฮะ เพราะอายุนี่เจ็ดสิบปีแปดสิบปี ต้องมีความแห้งความเก่าให้เห็น เดี๋ยวก่อน นี่ครับ ให้ชมไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยนะเห็นไหมเกล็ดพญานาคนี่สวยเลยมะ เป็นผดๆเลยนะ นี่เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับ นะ ดูด้านหลังด้านหลังลายจาเออรอยจาก็จะเห็น เห็นแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่ง นะครับพุทธศิลป์เมฆม้วนเหมือนกัน แต่เป็นงานเลี่ยมกรอบโบราณแบบฉลุนะ ต้องฝีมือมากเลยอ่ะ เพราะพวกนี้ต้องใช้ฉลุเอานะ ไม่ใช่งานปั๊มนะเนี่ยเนี่ยดูนะ เห็นป่ะงานฉลุเนี่ย คืออาจมันจะดูไม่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  ไม่เหมือนงานปั๊มอะงานปั๊มนี่มัน โค้งก็โค้งกลมก็กลมป้องไปเลยนะ แต่เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยงานฉลุ มันจะไม่ เสมอเหมือนงานปั๊มนะฮะ ความเรียบความเสมอไม่เหมือนงานปั๊ม นี่เป็นงานฉลุ แต่สวยนะครับ พุทธศิลป์เมฆม้วนเหมือนกันนะฮะ นิยมหายากด้วยนะฮะ งาน งานฉลุแบบนี้ ลายมือก็จะเป็นลายมือเดียวกัน กับองค์นี้ นี่นะครับ เป็นลายมือเดียวกัน กลมแป้นนะครับ การเจาะรูก็ยังเป็นงานเจาะด้วยเอ่อสว่านมือ บางองค์ก็ใช้สว่านมือเจาะแล้วก็มาคว้านปลายรูก็จะสวยขึ้นนะครับทีนี้เราก็จะมาส่องดู นะฮะ เห็นอะไรบ้างนะครับ ความเก่าความแห้งเนี่ยนะฮะ ต้องมี เห็นไหมครับ ดูอย่างเงินองค์นี้เนี่ยฮะ นี่เลี่ยมเงินนะ แต่ก็ยังมีเห็นไหมแร่แฝงลงมาครับเป็น ทองเหลืองนะ เออเห็นไหมสีทองเหลือง ครับ ที่แฝงแฝงติดมานะฮะ อาจจะอยู่แบบ ก้นเบ้าก็ได้ เพราะงานอย่างเงี้ยมันเป็นงานจากช่างร้านทองนะที่เขาทำนะ เนี่ยส่วนมากเป็นงานจากช่างร้านทอง เนี่ย นะครับ เนี่ยถ้าเป็นห่วงตุ้มส่วนมากเป็นงานจากช่างร้านทองเพราะพวกนี้มันต้องใช้การเชื่อม การเจียตะไบ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบเล็บผมซ้ายมือเห็นไหมเขาเลี่ยมประกบกัน เนี่ยเนี่ยเห็นชัดเจนนะเห็นว่าเนี่ยเขาเลี่ยมประกบกันนะฮะรอบองค์ ตรงห่วงตุ้มตรงกลางเขาก็เลี่ยมประกบกันแล้วก็มาแต่ง นะครับ ราหูเลี่ยมกรอบโบราณจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะฮะ เนี่ยเนี่ยรอยเลี่ยมประกบกันเนี่ยตรงนี้แหละ เชื่อมรอบองค์แล้วก็ถึงมาแต่งอันนี้ก็ลาแห้งมากเลยนะ นะครับผม เออเนี่ย สวย นะครับ ก็ได้ดูครบแล้วส่วน เรื่องลายมือก็เทียบให้แล้ว นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นยุคโบราณ เป็นยุคแรกยุคต้นๆก็เก่า เก่ามากอะดูอย่างนี้ก็ เห็นแล้วเนี่ยฮะ ลองดู เนี่ยนะครับผิวนี่ขรุขระขรุขระหมดแล้ว เรียกว่าเป็นเป็นผดขึ้นเลยอ่ะ นะฮะ อันนี้บอกถึงกะลาความเก่าเนี่ยดูเลย กะลานี่มีความแข็งนะแข็งมากนะเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยแตกและแหงหมดแล้วเนี่ยเออ เป็นเหมือนเปลือกไม้เลยนะแตกและแหง ตรงนี้ก็จะเป็นจานลายมือของหลวงพ่อน้อยนะครับ นะฮะ นี่อีกองค์หนึ่ง นี่ก็พระพุทธศิลป์เก่าโบราณยุคต้น นะฮะ แต่จะมีความใหญ่หนายุคต้นจะอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจานลายมือของหลวงพ่อน้อยเหมือนกัน นะครับ จะมีความหนานะฮะเนี่ยยุคต้นก็ประมาณสี่นิ้วผมนะครับผม พอผ่านยุคต้นไปก็เริ่มมีการพัฒนาให้เล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะฮะกะลาก็จะบางลงบางลงยุคปลายนี่กะลาบางสวยเลยนี่ก็เป็นยุคต้นนะฮะ เอ่อทาทอง ทาชาติไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายมือจานของ หลวงพ่อน้อยเลยนะฮะก็เอาอันนี้มาเทียบได้ นี่นะฮะตะกรุด ตะกรุดนี่ก็เป็นตะกรุด ของหลวงพ่อน้อยลายมือเดียวกัน สามารถเอามาเทียบได้อย่างองค์นี้เดี๋ยวก่อนเอารูปถ่ายดีกว่าจะดูง่ายหน่อย นี่นะฮะ มันสีดำเหมือนกันเออเนี่ยรูปถ่าย เทียบลายมือหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองท่านลายมือก็จะใกล้เคียงกับ ลายมือลูกศิษย์ของท่านนะอาจารย์ปิ่นอ่ะ เออแต่หลวงพ่อน้อยจะหวัดกว่าหน่อย นี่นะฮะลายมือเดียวกัน นี่ดูตัวนี้ก็ได้ฮะเนี่ยตัวมะมะเห็นไหมครับ เนี่ยมะมะเหมือนชอช้างอะนะหรือรอสีเออสอสอฤาษีมีขีดจริงๆแล้วมันเหมือนชอช้างแล้วมีขีดลงมาเนี่ยสี่สิบห้าองศา ที่ผมให้ดูนะ แล้วก็ตัวลาลา นะครับ ยุคต้นๆนะเป็นจะจานลายมือ หลวงพ่อน้อยเยอะ กับยุคกลางนะฮะแต่ยุคปลายนี่ก็จะเริ่มลูกศิษย์ต้องมาช่วยกันละช่วยกันจานนะเพราะว่าญาติโยมมีความต้องการสูงนะครับ นะฮะก็ เลยถึงบอกเป็นที่มากะลาสร้างโบสถ์นะฮะก็ช่วงยุคปลายเนี่ยแหละครับ ที่ ลูกศิษย์ลูกหาต้องมาช่วยกันจานช่วยกันแกะนะฮะใช้หลาย ใช้บางทีต้องใช้หน่วยงานของทางกรมราชทัณฑ์นะฮะ อ่ามาช่วยแกะนะฮะ ช่วยแกะกะลานะครับแล้วก็ไปให้ทางวัดก็ให้ลูกศิษย์จานกันอีกที นะฮะชาวบ้านก็มีนะครับจากช่างจากทางวัดก็มี นะฮะที่มาช่วยกันแกะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นพระนะฮะที่ช่วยกันจานก็มีหมอสมก็มีพระกิ่งพระปิ่นนะครับผมวันนี้ ก็เอามาแบ่งปันศึกษาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ ตัวฤหันหัวเข้าก็จะเป็นยุคหลวงพ่อน้อยนะครับถ้าตัวฤหันหัวออกอย่างนี้นะฮะเหมือนพอสำเภาแล้วมันขีดล่างลงมาก็จะเป็นยุคของหลวงพ่อปิ่นนะครับ นะฮะง่ายๆเลยนะครับ แต่เรื่องลายมือเนี่ยมันต้องเอาหลักฐานมาเทียบนะครับว่าเป็นลายมือใครแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเป็นของหลวงพ่อน้อยทั้งหมดนะครับ ฮะยุคต้นยุคกลางยุคปลาย โอเควันนี้ สิบเก้านาที วันนี้ผม อพอเท่านี้ก่อนนะครับเอามาแบ่งปันให้ชมนะครับ เพื่อนๆอยากสอบถามอยากติดต่อก็ผมเปิดช่องทางไว้ให้ นะครับ ทัก inbox เข้ามาหรือทาง ไลน์ ก็ได้นะฮะหรือจะ โทรกลับมานี่ก็จะเป็น ทั้งลูกเลยนะหายากนะไม่ค่อยมีหรอกนะเออเนี่ยเนี่ยผมเก็บไว้นานมากแล้วลูกนี้เก็บมาเป็นสิบปีแล้ว นี่จานลายมือของหลวงพ่อน้อยนี่ก็ใช่นะฮะเป็นกะลาทูโทนกึ่งกะลาเผือกนะครับ ก็จะมีจานเนี่ยนะฮะเป็นลายมือของหลวงพ่อน้อยเหมือนกัน นะครับนี่นะฮะ สวยๆ โอเคครับผมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ